สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นี่คือรายการธรรมะรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศ ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุโน จากวัดป่าดอนหายโศก มาพบกับท่านผู้ฟัง ในวันนี้ เอาวันนี้เท่านั้นแหละท่านผู้ฟัง เอาปัจจุบันนี้เอาตอนนี้ เราไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ว่าข้าพเจ้าพูดอะไรไป สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เอาไว้ก่อน เรายังไม่รู้เลยว่า คืนนี้ถ้าเรานอนลงไป เราจะ ลุกขึ้นมาได้อีกไหม หรือว่าวันนี้ที่ เราจะกินอาหารเข้าไป อาหารนั้นมันจะย่อยได้หรือเปล่า เรายังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าท่านผู้ฟัง ฟังรายการนี้อยู่ อันนี้ เราอยู่ด้วยกันละ เราอยู่ใกล้กันละ เพราะเรามีธรรมะเหมือนกัน ใครก็ตามที่มีธรรมะ มีจิตใจที่ ละนิวรณ์ได้ มีใจสงบระงับไม่กระวนกระวาย มีจิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียว มีสติไม่ลืมหลง อันนี้ชื่อว่าเราอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กับใคร อยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้านั่นเอง เราจึงควรแท้ที่จะ ต้องมาฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆ แต่วันหนึ่งให้มีอย่างน้อยสักครั้งหนึ่ง จะเป็นตอนไหนก็ได้ที่ เราเป็นผู้ที่ได้โดยง่ายได้โดยไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา ได้โดยง่ายได้โดยไม่ลำบากซึ่งธรรมกถานั้น ฟังด้วย ทำด้วย ทำด้วย ปฏิบัติด้วย ปฏิบัติเองด้วย ชักชวนคนอื่นให้ปฏิบัติด้วย อันนี้เราจะได้ทั้งประโยชน์ตัวเอง ได้ทั้งประโยชน์ผู้อื่น เวลาที่เราปฏิบัติธรรมนั้นสิ่งที่เป็นคุณธรรมที่สำคัญท่านฟัง สำคัญอันหนึ่งที่ ข้าพเจ้าได้พูดถึง ก็คือเรื่องของ ศรัทธา แต่คือกำลังนั่นแหละกำลัง นะกำลังคือศรัทธา ใครสักคนใดคนหนึ่ง ใครสักคนใดคนหนึ่งจะมีกำลังใจ ในการปฏิบัติ กำลังในที่นี้คือพลังนะ พลังกายพลังใจ ในการที่จะ ประพฤติตามธรรมปฏิบัติตามธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ หรือปฏิบัติพรหมจรรย์ให้ตัวเองเนี่ย หลุดออกจากความทุกข์ให้ตัวเองเข้าใจเรื่องความทุกข์ จะได้หลุดออกจากตัณหาได้แต่ใช้คำให้ถูกหน่อย แต่เข้าใจเรื่องความทุกข์ จะได้หลุดออกจาก เจ้าอุ้งมือมาร จากกำมือของตัณหาได้ นั่นคือการที่เราต้องมีกำลังใจในการปฏิบัติ กำลังมาจากไหนท่านผู้ฟังกำลังมาจากไหน จากพระพุทธเจ้าให้นั่นเอง ไม่ใช่ว่าเอาเป็นก้อนๆให้กันได้ แต่กำลังที่พระเจ้าให้นั้น คือความที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ใครสักคนใดคนหนึ่งมีศรัทธาเชื่อ ในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น นั่นก็เรียกว่ากำลังของคุณ เป็นกำลังคือศรัทธา คือมอบไว้ให้จริงๆนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า มอบไว้ให้ว่ามันอยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน จะอยู่ในใจของเรา กำลังคือศรัทธาอยู่ที่ไหน อยู่ในใจของเรามาจากไหน มาจากการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ความเชื่อในการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยอยู่ในใจของเรา บางสมัยท่านผู้ฟังลองคิดดู ไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ไม่มี นะไม่มี แล้วไอ้คนที่เขาจะมามีความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ยิ่งหายาก เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้รู้สึกอาจจะมีบางคนที่จะมีความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างเช่นพวกโพธิสัตว์อย่างนี้เป็นต้น แต่ตัวเองยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเอง ตัวเองยังในชาตินั้นๆ ไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าเอง ไม่ได้เจอเองไม่ได้ เป็นเองแล้วก็ไม่ได้เคยได้ยินได้คำฟังคำสอนในชาตินั้นๆแต่ในใจลึกๆก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่าการตรัสรู้มันมี สัมมาสัมโพธิญาณมันมี อาจจะเป็นคนประเภทนั้น แต่ถ้าในช่วงสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้ามาปรากฏเนี่ย คนทั่วๆไปที่ ไม่ได้ปรารถนาหรือไม่ได้เป็นโพธิสัตว์เนี่ย จะมาตั้งใจในการที่จะมีศรัทธาให้รู้มีความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจึงหาก แต่แม้แต่ในสมัยนี้ก็ตาม คนที่ไม่มีศรัทธาเนี่ยหาได้ง่ายกว่าคนที่มีศรัทธา แต่คนที่มีศรัทธาเป็นกำลังใจ ของใครสักคนใดคนหนึ่งที่มีความมั่นใจมีความเชื่อ มีความมั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าในการตรัสรู้นั้นมีจริง การตรัสรู้นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว พระเจ้าเคยเปรียบเทียบยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าเอาหญ้าไม้กิ่งไม้ใบไม้ในชมพูทวีปนี้ นะตัดป่ามาทั้งหมด ในสมัยก่อนมีเยอะมีป่าเยอะมากกว่านี้ตัดมาทั้งหมด นะเอามาทำเป็นเครื่องเสียบ แต่เครื่องเสียบก็หมายถึงไม้ลูกชิ้นอย่างเงี้ยเสียบลูกชิ้น แต่เครื่องเสียบขนาดใหญ่ก็เสียบสัตว์ใหญ่ๆ เครื่องเสียบขนาดเล็กก็เสียบสัตว์เล็กๆเอาสัตว์ไหนมาเสียบนะเอาสัตว์จากทะเลนี่แหละมาเสียบ นะเอาสัตว์จากทะเลเอาขึ้นมานะสัตว์ใหญ่เสียบเครื่องเสียบขนาดใหญ่สัตว์เล็กเสียบเครื่องเสียบขนาดเล็ก นะสัตว์ในทะเลยังไม่ทันจะหมดแต่ว่าหญ้าไม้กิ่งไม้ใบไม้พวกนี้หมดแล้ว นะสัตว์ในทะเลที่เสียบด้วยเครื่องเสียบได้โดยยากนี่มันยังมีเยอะกว่ามาก นะเพราะความที่ตัวมันเล็ก เหมือนกันเปรียบเทียบกับ ในสังสารวัฏเนี่ยมันกว้างใหญ่มาก เหมือนทะเลมีจำนวนสัตว์เยอะแยะไปหมดจะไปประมาณการว่าตัวมีเท่านั้นล้านตัวเท่านี้แสนตัวมันได้ยากเพราะว่าความที่มันเยอะมาก เหมือนกันในสังสารวัฏนี้ในกว้างใหญ่ไพศาล ตั้งแต่พรหมโลกไปจนถึงอเวจีมหานรกจากอเวจีมหานรกกลับขึ้นไปพรหมโลกขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ระยะเวลายาวนานมาก นะจากในจำนวนพวกนี้ทั้งหมด ก็ยังมีบุคคลที่หลุดพ้นออกมาได้อันนี้มีอยู่ นะให้คุณมีความเชื่อให้คุณมีความมั่นใจ ให้คุณมีความเชื่อความมั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าความเชื่อความมั่นใจตรงนี้ นี่แหละจะเป็นกำลังของคุณในการที่จะเกิดการปฏิบัติได้ พอเรามีศรัทธาศรัทธานี้เป็นกำลัง ในการที่จะทำให้เรา พ้นจากอำนาจของตัณหาเข้าใจความทุกข์ นอกจากกำลังคือศรัทธาแล้ว เนี่ยนั้นถัดมาคู่กันนั่นก็คือเรื่องของหิริและโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะคืออะไร หิริคือความละอายต่อบาป นะอายหมายจะทำแล้วอาย นะเหมือนคุณจะเดินแก้ผ้าโท่งๆไป กลางหมู่บ้าน นะออกไปตามเดินตามถนนแก้ผ้าโท่งๆอายอาย แต่บางคนไม่ละอายนะก็คือไม่มีหิรินั่นเอง อายในการที่จะทำความชั่ว อายในที่นี้นะหิริในที่นี้หมายถึงอายในการที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีจะโกงก็อาย นะอายลูกอายหลาน นะอายสังคมว่า เขาจะประณามเรานะประณามจริงๆเราเป็นการกลัวด้วยซ้ำ นะก็เป็นเรื่องของโอตตัปปะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเป็นสิ่งที่มาคู่กันนะหิริกับโอตตัปปะเวลาพระเจ้าตรัสก็จะตรัสคู่กันเสมอ นะหิริคือความละอายต่อบาป นะอายต่อคนที่ เป็นลูกเป็นหลานอายต่อสังคมอายต่อความดี นะอายต่อสิ่งที่เราจะไปทำแล้วมันจะไม่ดีเราอายที่จะทำ โอตตัปปะก็คือความกลัว นะกลัวอะไร นะไม่ใช่กลัวผีกลัววิญญาณกลัวความมืดไม่ใช่งั้นแต่กลัวต่อบาป นะกลัวต่อความที่เป็นทุจริต นะกลัวต่อผลของมันที่จะเกิดขึ้น นะกลัวต่อผลที่จะเกิดขึ้นของเขาด่าเขาว่า กลัวต่อผลที่จะเกิดขึ้นต้องไปติดคุกติดตาราง กลัวต่อผลที่จะเกิดขึ้นต้องไปตกนรกหมกไหม ความละอาย ต่อบาป ความกลัวต่อบาปอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผลักดันคุณ ผลักดันไปไหน ผลักดันในการที่จะละตัณหาผลักดันในการที่จะเข้าใจความทุกข์ผลักดันในการที่จะทำให้เรามีการปฏิบัติที่ดีขึ้น ไอ้กำลังในการผลักดันตรงนี้ นะคือเหมือนกับดันไปดันด้วยความกลัว นะดันด้วยความอาย อันไหนเราอายเราก็หนีจากมันอันไหนเรากลัวเราก็หนีจากมัน นะความกลัวความละอายคือหิริความกลัวคือโอตตัปปะเนี่ย พระเจ้าเคยเปรียบเทียบไว้ในอีกพระสูตรหนึ่ง ที่หมายถึงคูล้อมรอบเมือง คูก็คือเจ้าหิริความกลัวคุณตกหลุมพลอยเลย ตกลงไปแต่ข้างล่างมีเครื่องเสียบอะไรอยู่ เวลาที่เขาป้องกันเมืองนะถ้าเคยดูภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้เนี่ย เขาจะขุดคูเอาไว้รอบเมือง เหมือนในสมัยอยุธยาก็มีคูน้ำรอบเมืองเพื่อป้องกันข้าศึก นะคูนี้ก็คือเจ้าหิรินั่นเอง แล้วโอตตัปปะคืออะไร โอตตัปปะก็เปรียบเหมือนเชิงเทินเดินรอบ เชิงเทินเดินรอบก็ลองนึกถึงกำแพงเมืองจีนอย่างนี้ก็ได้แต่จะมีทางเดินอยู่บนกำแพง มันเป็นลักษณะเชิงเทินเดินรอบที่อยู่บนกำแพง แต่เจ้าเชิงเทินเดินรอบเจ้าคูล้อมรอบเนี่ยก็เพื่อป้องกันข้าศึกไม่ให้มันเข้ามา เหนือเพื่อป้องกันไอ้เจ้าทุจริต กายวาจาใจเป็นทุจริตที่มันจะเกิดขึ้นในใจให้มันอย่าเข้ามาอย่าให้มันเกิดขึ้นในใจ แต่สิ่งที่เป็นอกุศลไม่ให้เข้ามานั่นจะเป็นกำลังของเรา แต่เป็นกำลังในการที่เราจะประพฤติพรหมจรรย์เป็นกำลังในการที่เราจะเข้าใจความทุกข์เป็นกำลังในการที่เราจะละตัณหา ใครสักคนใดคนหนึ่งท่านผู้ฟัง ตัวท่านผู้ฟังเองนี่แหละตัวข้าพเจ้าเองนี่แหละตัวสาวกของพระพุทธเจ้าทุกคนแม้แต่โพธิสัตว์แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ต้องมีกำลัง แต่กำลังในการที่จะปฏิบัติตามธรรม กำลังนี้ หนึ่งในสิ่งที่จะช่วยให้บ้านเมืองมีกำลังให้ใจของเรามีกำลัง และมีความมั่นคงในการที่จะป้องกันข้าศึกศัตรูคือเจ้าพวกกิเลสเจ้าพวกมารเนี่ย นั่นคือหิริโอตตัปปะ ความละอายต่อบาป ความกลัวต่อบาป ในทางภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเคยแปลคำว่าหิริโอตตัปปะเนี่ยหมายถึงความรู้สึกผิดชอบชั่วดี แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีต่อสักสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เช่นคุณจะโกงอย่างนี้ เอ๊ะมันไม่ดีนะเรารู้ว่ามันไม่ดี เอ๊ะฉันไม่ทำก็แล้วกันแต่ก็วางของไว้ตรงนี้ ไปห้องน้ำ เอ๊ะเราจะหยิบไปนี่มันก็ไม่ดีนะอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่แท็กซี่ คนลืมของไว้หลังรถแท็กซี่ ก็มีความรู้สึกว่าอ้าวเขาลืมเอาไว้เอ๊ะเราจะเอาไปเป็นของเรานี่มันไม่ดีนะ แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีตรงเนี้ยนั่นแหละคือหิริ นั่นคือโอตตัปปะ ที่เกิดขึ้นในใจของคุณ แต่มันทำให้เรามีศีล นะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในใจที่ก่อนที่คุณจะมีศีลด้วยซ้ำ ก่อนที่คุณจะเว้นขาดจากการถือเอาทรัพย์เป็นเจ้าของไม่ได้ให้แต่ก่อนที่คุณจะประพฤติผิดในกามอย่างเงี้ยอย่างมี คนมาทอดสะพานให้ แต่คุณเป็นผู้ชายมีผู้หญิงมาทอดสะพานให้ เอ๊ะจะทำผิดศีลข้อ3ไม่ทำนะเพราะว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ย นั่นคือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนั่นคือหิริโอตตัปปะนั่นคือความละอายต่อบาปความกลัวต่อบาปนั่นที่เกิดขึ้นในใจ ให้มันมีตรงนี้ แต่ความเป็นเสขะ ของเราจะ ก้าวหน้าได้ แต่เสขะคือผู้ที่ต้องทำการศึกษาอยู่ในธรรมวินัยนี้นั่นเอง นี่คือกำลังของเรานะท่านผู้ฟัง ถ้าสมมติตอนไหนที่คุณไม่มีความกลัวความละอายต่อบาปไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ก็เรียกไม่มีความละอายว่างั้นเถอะนะหน้าด้านว่างั้นเถอะนะ ด้านในการที่จะโกงซึ่งหน้าด้านในการที่จะโกงกันแบบว่าไม่อาย นี่คือมันไม่มีหิริโอตตัปปะ ถามว่านั่นคือเป็นกำลังโอ้โหบางคนบอกหน้าด้านสิถึงจะต้องได้ ด้านนี้มันถูกทางได้ไหม อย่างนั้นคือด้านต่อความดี มันไม่ถูกนั่นจะพาเราไปนรกนั่นจะพาเราไปสิ่งที่ไม่ดีจะถูกประณาม คนด้านด้านนี่ แม้เดี๋ยวนี้เขายกย่องด้วยซ้ำมันไม่ถูกอีกไอ้คนฟังนั้นก็ไม่มีกำลัง จิตใจอ่อนแอไปด้วยคุณคิดว่าด้านแล้วจะมีกำลังนั่นคิดผิด กำลังของคนพาลเนี่ยไม่ใช่กำลังที่แท้จริง เพราะว่านั่นอะไร เวลาคุณไปลงนรกหรือเวลาคุณเข้าคุกเอ้า คุณโชว์กำลังให้เขาดูคุณด้านใช่ไหมคุณไปเข้าคุกคุณถูกเขาลงโทษต่างๆนานา มันจะยังด้านอยู่ได้ไหมล่ะ มันจะต้องถอนออกถูกลอกออกแต่คน ทำผิดศีลข้อที่5แต่คนดื่มสุราเมรัยเสพยาเสพติด แต่ตอนพิษของยาเสพติดมันกำเริบ แต่คุณดูบุหรี่อย่างเงี้ย สุดท้ายเป็นมะเร็ง กล่องเสียง คุณกินเหล้าสุดท้ายเป็นมะเร็งตับ สภาพตอนที่เป็นมะเร็งออกมา ในสภาพตอนที่ต้องไปติดคุกเพราะขโมยของเสพยาเสพติดอย่างนี้เป็นต้น โอ้มันดูไม่ได้ท่านฟัง อย่างนั้นมันทนด้านอยู่ไม่ได้ละ แต่จิตใจมันหยาบหนา เพราะฉะนั้นเราให้มีกำลังคือความกลัวถ้าเราจะกลัวผีกลัวอะไรเอามากลัวบาปดีกว่าไหมเอาความกลัวตรงนั้นมากลัวบาปซะ และอย่าไป กลัวในสิ่งที่เป็นกุศลธรรม ให้กลัวในสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม กุศลธรรมเราจะไปกลัวทำไม กุศลธรรมเรายิ่งต้องประกอบต้องสร้างทำความดีแต่สร้างสรรค์สิ่งที่ดี ไอ้ความไม่ดีสิเรายิ่งต้องกลัวต้องละอายนั่นจะเป็นกำลังของเราเป็นกำลังของ บัณฑิตเป็นกำลังของสัตบุรุษ กำลังของบัณฑิตกำลังของสัตบุรุษคือความอดทนต่อความชั่วนั่นเองแต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนั่นเป็นกำลังของเรากำลังอย่างคนพาลที่เขาหน้าด้านทำสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นไม่ใช่กำลัง อันนั้นจะเป็นสิ่งที่พาเขาไปชิบหาย บัณฑิตจะไม่กล่าวสิ่งนั้นว่าเป็นกำลังเลยแต่บัณฑิตคือผู้รู้ทั้งหลายจะกล่าวหิริโอตตัปปะนี่แหละว่าเป็นกำลัง พระพุทธเจ้าของเราบอกว่ากำลังคือหิริกำลังคือโอตตัปปะกำลังคือความละอายต่อบาปกำลังคือความกลัวต่อบาปนั่นคือสิ่งที่ดี นอกจากนี้พอเรามีความกลัวความละอายต่อบาปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการทำจริง คุณจะทำจริง เวลามีอะไรมายั่วยวนให้เราทำไม่ดีไม่ถูกจะไม่ทำ แต่ฉันก็จะทำสิ่งที่ดีที่ถูกนั่นคือการทำจริง ในสถานการณ์ที่มันยาก ในสถานการณ์ที่ต้องมีความอดทนในสถานการณ์ที่ข่มขี่บีบคั้น นะเราก็ยังทำสิ่งที่เป็นกุศลได้อย่างจริงๆจังๆนั่นคือความเพียร ความเพียรคือวิริยะนั่นเอง นะแปลอีกอย่างหนึ่งก็ว่าการทำจริงก็ได้ นะความกล้าในการที่จะตัดสินใจทำสิ่งที่ดีก็ได้ แต่คุณกล้าหาญมีความกล้ากล้ามีความอดทน มีความต่อสู้มีความไม่หวั่นไหวมีการทำจริงในกุศลธรรม ในการละอกุศลธรรมนั่นคือวิริยะนั่นคือการทำจริงของคุณ ใครสักคนหนึ่งตั้งใจทำจริง ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่คุณตั้งใจว่าฉันจะอ่านหนังสือ นะฉันจะทำความเพียรออกกำลังกาย นะฉันจะลดน้ำหนักนะการทำจริงของคุณตรงเนี้ยคือวิริยะ คือวิริยะคือการทำความเพียร การทำความจริงกล้าในการที่จะสู้ กล้าในการที่จะทำนะความกล้าคือวิริยะตรงนี้นะก็ถ้าเป็นพูดถึงในอริยวินัย นั่นคือพูดที่พูดมาสักครู่เช่นว่ากล้าในการที่จะ ลดน้ำหนักกล้าในการที่จะทำจริงในการที่จะ อ่านหนังสือในการที่จะต่อสู้ทำ สัมมาอาชีวะของเราให้ดี นั่นเป็นทั่วๆไป ในที่นี้กำลังพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เป็นกุศลธรรม ในอริยวินัยคือพูดถึงสิ่งที่เป็นกุศล ในการที่จะกล้าในการที่จะละอกุศล คนอื่นเขากล้าหน้าด้านแบบทำสิ่งที่ไม่ดี อันนั้นเพราะว่าเขาไม่มีหิริโอตตัปปะเขาจึงมีมิจฉาวายามะ คุณคิดว่านั่นเป็นการกล้าการด้านในการทำสิ่งที่ชั่วและคิดว่ามันจะเป็นวายามะเป็นวิริยะ ซึ่งนั่นคิดผิดนั่นเป็นมิจฉาวายามะเป็นมิจฉาววิริยะเป็นผลมาจากอะไรเป็นผลมาจากการที่ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีหิริมีโอตตัปปะมีศรัทธาในการตรัสรู้ของพระเจ้ามีศรัทธาในการทำสิ่งที่เป็นกุศลมีศรัทธาว่า คนที่เขาดีๆก็มีนะ เราจะทำความดี ในการที่กระทำตรงนี้ทั้งทางกายด้วยทั้งทางใจด้วย วิริยะมีสองอย่าง นั่นคือการทำจริง ในทางใจ การทำจริงในทางกาย นะจะอยู่ภายนอกคุณก็ทำจริงในภายในคุณก็ทำจริง นะก็เคยอธิบายไว้2นัยยะอย่างนี้ หรืออธิบายเป็น4นัยยะ ทำจริงแน่วแน่จริงในการที่จะละอกุศลที่อยู่ในใจ ของไม่ดีของชั่วเนี่ยเอาออกจากใจทำจริงฉันจะต้องเอาความไม่ดีออกจากใจของฉัน ทำจริงตรงนี้ นะคือสัมมาวายามะ นะคือเอาทำความดีความจริงในใจของเรา เอาอกุศลออกไปทำจริงๆแล้วคราวนี้ นะทำจริงแน่วแน่จริงในการที่จะป้องกันไม่ให้อกุศลธรรม มันจะเกิดขึ้นในใจนะป้องกันไว้อย่าให้ความชั่วภายนอกมันเข้ามา ทำจริงแน่วแน่จริง ในการที่จะเราจะทำสร้างกุศล นะสิ่งใดที่เป็นกุศลที่เรายังไม่เคยทำยังไม่ได้ทำเอาทำซะ ทำจริงแน่วแน่จริงคราวนี้ฝึกใหม่ทำใหม่ ทำจริงแน่วแน่จริง ในการที่จะทำกุศลธรรมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันเจริญขึ้น สี่อย่างนี้คือวิริยะ คือการทำจริง การทำจริงการที่เรามีความเพียรการที่เรามีความกล้ากล้าในการตัดสินใจที่จะทำ นะตรงนี้ ถัดมานี่คือกำลังข้อที่4นั่นคือกำลังคือวิริยะ ถัดมาคือกำลังคือปัญญา นะปัญญาท่านฟัง แต่คำสอนของพระเจ้าเป็นคำสอนแห่งปัญญา เป็นคำสอนที่จะให้เราเห็น ตามจริง แต่คนที่เห็นตามจริงเรียกว่าคนมีปัญญาแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องคิด สูตรคณิตศาสตร์แก้สมการยกกำลังสองถอด square root อะไรอย่างนั้น หรือว่าต้องแก้ปัญหาระดับชาตินั่นถึงจะมีปัญญาฉลาดต้องจบด็อกเตอร์อะไร นั่นก็ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อน เรากำลังพูดถึงปัญญาในการที่จะเห็นจริงเท่านั้นเอง เห็นจริงในการในที่นี้ นะหมายถึงการที่จะเห็นสรรพสิ่ง ในความที่เกิดขึ้นของมันในความที่มันตั้งอยู่ไม่ได้ คือเห็นความเปลี่ยนแปลงความเกิดความดับนั่นเอง ในการเห็นตรงนี้คือปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้น คือเห็นตามจริงกันบ้างง่ายๆนะ แต่บางคนอยู่ไม่ได้เรียนสูงอะไร นะอยู่บ้านนอกบ้านนา ทำการเกษตรเขาก็เห็นตามจริงนะเห็นอยู่ทุกวันเลย นะต้นพระอาทิตย์ตกขึ้นพระอาทิตย์ตก คนอยู่ในเมืองบางคนไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยซ้ำ นะเพราะว่าต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น นะไปถึงที่ทำงานต้องฝ่ารถติดไปตอนกลับรถก็ติดก็ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย หรือว่าอยู่แต่ในห้องออฟฟิศที่ทำงาน นะมีแอร์ ไม่ได้รู้ว่าข้างนอกร้อนเย็นฝนตกอะไรยังไงไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย แต่ไม่ใช่หมายความว่าคนที่อยู่ออฟฟิศทำงานสำนักงานจะไม่เห็นนะเขาก็เห็นได้ในที่ทำงานเขาเห็นได้อยู่เป็นประจำแต่กำลังพูดถึงประเด็นที่ว่าคนที่ไม่ได้เรียนจบสูงๆเขาก็ มีปัญญาตรงนี้ได้ นะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกทำการเกษตรเห็นความเปลี่ยนแปลงไปของพืชพันธุ์ นะปีนี้เป็นอย่างนี้ต่อมาเก็บเกี่ยวเอาปีต่อไปทำอีก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่เป็นกำลังของคุณนะ เป็นกำลังใจของคุณ กำลังใจในการที่เราจะมาปฏิบัติเพื่อละตัณหากำลังใจในการที่เราจะปฏิบัติเพื่อเข้าใจความทุกข์ ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ ปัญญาท่านผู้ฟัง ห้าอย่างนี้เป็นกำลังของพระเสขะ ใครก็ตามที่ไม่มีศรัทธา ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี มีแต่ความเกียจคร้าน ปัญญาสามด้วยซ้ำ คุณจะเสื่อมคุณจะไม่ดีคุณจะเหมือนถูกนำตัวเก็บไว้ในนรก ว่าอย่างนั้นเลยนะนี่พุทธพจน์ด้วยซ้ำนะ ใครที่ไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะเป็นคนเกียจคร้านเป็นคนมีปัญญาสาม ย่อมถูกนำตัวมาทิ้งไว้ในนรกไม่ใช่เก็บนะทิ้งไปในนรก แต่ใครก็ตาม นะที่มีศรัทธา มีหิริมีโอตตัปปะ มีวิริยะ มีปัญญา เหมือนเป็นคนที่ได้รับเชิญมาอยู่บนสวรรค์ นะพระเจ้าใช้คำนี้ แต่เป็นผู้ที่ได้รับเชิญมาอยู่บนสวรรค์ เหมือนกับเขาเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะมาวางไว้เฉพาะหน้าเราเชิญมาให้เราดื่มกินให้ต้อนรับเราอย่างดี เหมือนกันถ้าจิตของคุณมีศรัทธา มีความละอายต่อบาปมีความกลัวต่อบาป นะมีความการทำจริงแน่วแน่จริง แล้วก็มีปัญญาในการที่จะเห็นตามที่เป็นจริงว่าจริงๆมันเป็นยังไงเนี่ย เหมือนกับถูกเชิญถูกนำตัว นะได้รับเชิญมาอยู่บนสวรรค์ จิตใจแบบนี้ดีแน่นอน แต่ใครที่มีศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาคุณจะยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ด้วย พรหมจรรย์ในเรื่องพรหมจรรย์จะคุยคุณเตือนใจในวันพรุ่งนี้ในรายละเอียด คุณธรรมที่จะทำให้คุณมาเข้าถึงตรงนี้มาเข้าถึงในการที่จะหลีกออกจากกามเห็นโทษของกามหลีกออกจากกามได้ นะพ้นจากอำนาจของตัณหาได้ คือห้าอย่างนี้เป็นกำลังของคุณเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยท่านผู้ฟัง เหมือนเด็กน้อยไม่รู้เรื่องนะ นอนแบบเบาะ คอแออ้อแออยู่ จับอะไรได้หยิบจับอะไรได้ก็ใส่เข้าปากหยิบจับอะไรได้ก็ใส่เข้าปาก ปรากฏไปหยิบอะไรก็ไม่รู้ชิ้นพอดีคำใส่เข้าไปในปากกลืนเข้าไป อ้าวพี่เลี้ยงเห็นนี่ทำไงท่านผู้ฟัง ถ้าเราเป็นคนเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็ก เห็นเด็กมันหยิบ ชิ้นไม้หรือชิ้นกระเบื้องพอดีคำเข้าไปในปาก จะกลืนเข้าไปแล้ว มันจะติดคอแน่นอนมันเด็กนี้จะได้รับทุกข์ทรมานแน่นอน พี่เลี้ยงเผลอทำไงก็รีบแก้ไขทันที จับเด็กนั้นมานะประคองด้วยมือซ้ายคุณถนัดมือขวาคุณล้วงมือขวาลงไปเกี่ยวขึ้นมา แต่ต่อให้เลือดออกก็จะต้องทำไม่ใช่ว่า จะให้เด็กนั้นชิบหายไปแต่หวังความปลอดภัยแก่เด็ก หวังที่จะให้เด็กนั้นมีความสวัสดีให้เอาชิ้นไม้ชิ้นกระเบื้องนั้นออกมาให้ได้เพราะถ้ามันลงไปแล้วเนี่ยมันจะตายมันจะ อึกตาย มันจะได้รับความทรมานมากจะมีปัญหาหลายอย่างตามมา พระเจ้าเหมือนกัน ต้องคอยจ้ำจี้ช่ำชัยบอกสอนเทศสอนตั้งสิกขาบทข้อนั้นข้อนี้ เทศกันทุกวัน นะตลอด45ปี นะเพื่ออะไร เพื่อให้ เหล่าสาวกทั้งหลายนะ ได้มีศรัทธามีหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาเหมือนพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยที่คอยดูแลเด็ก ไม่ให้เด็กไปทำอะไรที่มันผิดพลาด แต่ถ้าเด็กโตแล้วเด็กโตแล้วมี ความรู้เดียงสาพอควรแล้วไม่อาจจะประพฤติหละหลวมต่อไปได้อีกเนี่ยก็ไม่จ้ำจี้จ้ำไชอย่างนั้น เหมือนกับสาวกที่ดีแต่ที่มีศรัทธาวิริยะ หิริโอตตัปปะปัญญาแล้วเนี่ย ก็มีคุณธรรมพอที่จะรักษาตัวเองได้ รักษาตัวเองในการที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้มันลุล่วงแทงตลอดได้ ก็จะไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชเหมือนก่อน แต่ไม่ใช่ว่าศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาในใจเรามันจะไม่เสื่อมนะท่านผู้ฟัง มันเสื่อมได้นะ ของอะไรไม่เสื่อมเนี่ยไม่มี อะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วไม่เสื่อมไม่มีจำไว้เลย นั่นเป็นปัญญาของคุณด้วยนะเป็นปัญญากำลังคือปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเอ้ยฉันมีแล้วศรัทธาฉันมีศรัทธา ฉันมีหิริโอตตัปปะด้วย ฉันมีวิริยะฉันมีปัญญาดีดี อนุโมทนาด้วยสาธุด้วย แต่อย่าประมาทนะเพราะมันเสื่อมได้ แต่ศรัทธา นั่นคือความที่เรามั่นใจในคำสอนของพระเจ้าใช่ไหม มันเสื่อมได้เหมือนกันบางคนบวชมาเสื่อมแล้วเป็นยังไง แล้วก็บวชอยู่ดีๆแล้วก็ลาสิกขาไป แต่พวกบวชในพรรษา คิดว่าฉันจะบวชสักพรรษาหนึ่งนะ แล้วพอออกพรรษาคุณก็ครบกำหนดแล้วฉันลาสิกขาดีกว่า พระเจ้าบอกว่า คนที่เป็นอย่างเงี้ย ลาสิกขาไป ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นเพราะ จระเข้ ดึงคุณไป หรือจะเป็นเพราะน้ำวนดูดคุณไป หรือจะเป็นเพราะคลื่นซัดคุณไป หรือจะเป็นเพราะว่าปลาฉลามคือปลาร้ายเนี่ย กินคุณไปเนี่ย ก็เพราะว่าการที่คุณศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาเสื่อมถอยลง และเสื่อมถอยลงนี่ไม่ใช่หมายความว่าไม่มีนะ มีอยู่ นั่นคือศรัทธาเนี่ยมันก็เป็นหลายระดับ นะระดับที่ดีที่สุดเลยดีที่สุดเลยคือคุณปฏิบัติจนกระทั่งคุณบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยคุณมีศรัทธาเต็มละ นั่นคือน้อยที่สุดของความเต็มนะเต็มที่ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ก็มีนั่นคือความที่คุณทำเองนะเพื่อที่จะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่น้อยที่สุดของความเต็มตรงนี้คือความเป็นพระอรหันต์ น้อยลงไปกว่านั้นถ้าพอที่จะเรียกว่ามีดีได้ไหมก็เป็นโสดาบัน ถ้าน้อยลงไปกว่านั้นก็อ่อนลงอ่อนลงแต่ไม่ใช่ไม่มีมีอยู่มันก็จะไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ลาสิกขาออกมา ฉันว่าฉันมีนะ ก็อย่างที่ว่านะมีไม่เต็ม เนี่ยมี ไม่บริสุทธิ์ไม่บริบูรณ์มีอยู่อาจจะบริสุทธิ์อยู่ไอ้เท่าที่มีแต่มันไม่บริบูรณ์ ไม่บริบูรณ์พอที่จะให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นอริยบุคคลได้แต่ไม่มีพอที่จะให้คุณเป็นพระอรหันต์ได้ มันก็ลดหลั่นลงไปแต่ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าคนที่ลาสิกขามาเนี่ยไม่มีศรัทธาในกุศลธรรม แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่มันถอยลงต่ำลง หิริก็เหมือนกันโอตตัปปะก็เหมือนกัน นะวิริยะปัญญาก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะสึกคุณรู้หรือเปล่าว่าแสดงว่าคุณธรรม5อย่างคุณเนี่ยเสื่อมลงถอยลง เอาเราจะทำยังไง นะเราก็จะต้องทำไอ้เจ้าคุณธรรม5อย่างนี้ไม่ให้เสื่อม ไม่ให้ความไม่มีศรัทธามากลุ่มรุม อย่าให้ความละอายต่อบาปมันเสื่อมลง อย่าให้ความสะดุ้งกลัวต่อบาปมันถอยลงอย่าให้การที่เราทำจริงมันย่อหย่อนอย่าให้การที่เรามีปัญญาของเราเนี่ยมันเสื่อมมันทื่อลง นะเราปฏิบัติอย่างนี้เราจะรักษาพรหมจรรย์ของเราไปได้ ท่านฟังคิดดู เวลามันหมดซะแล้วนี่ยังพูดไม่ทันหมดเลยวันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า มันจะต้องมาพูดต่อละเรื่องนี้ นะก็ไว้คุยกับคุณเตือนใจในเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ นะแล้วก็จะมาอธิบายในเรื่องของคุณธรรม5อย่าง นะคือศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาซึ่งเป็นเบื้องต้น นะที่ใครสักคนใดคนหนึ่งจะรักษาพรหมจรรย์ของคุณได้ วันนี้ข้าพเจ้าก็ขอลาไปก่อน แต่เดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะไม่มี ใครจะมาประมาทมารอพรุ่งนี้ไม่ได้ เอาวันนี้เดี๋ยวนี้ถ้าท่านฟังมีศรัทธามีหิริมีโอตตัปปะความกลัวความละอายต่อบาปความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมีความมั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีการทำจริงแน่แน่จริงในสิ่งที่เราทำในการที่จะละอกุศลเจริญกุศล มีปัญญาเห็นจริงตามที่มันเป็นว่าสิ่งต่างๆเป็นยังไงเกิดยังไงดับไปยังไง วันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ เราเป็นผู้มีกำลังเราสามารถพอที่จะทรงตัวอยู่ได้พอที่จะรักษาตัวให้ละตัณหาให้เห็นความทุกข์ได้
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์